อำนาจเจริญร่มเย็นเป็นแบบอย่าง
ข่าวมามื้อนี้มาให้กำลังใจมาเบิ่งว่าเอ๊ะที่เฮาบอกว่าเฮ็ดโครงการงานบุญประเพณีปลอดเหล้า มันลดค่าใช้จ่ายอีหลีบ่ คนในชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงบ่แล้วก็ร้านค้าปฏิบัติตามกติกา แล้วก็คนในชุมชนหมู่หกเฮานี่ปฏิบัติตามกติกาบ่ที่เฮาได้ตั้งไว้เนาะ
ผมก็ขอเปิดเนาะมื้อนี้เพิ่นนัดเข้ามาอีหยัง ก็คือเพิ่นมาติดตามติดตามผลลัพธ์ จากเขาดำเนินโครงการมาระยะหนึ่งแล้วเราบ่เฮาได้เฮ็ดอีหยังแหน่ แต่ละคน แบ่งหน้าที่กันให้นะฮู้จักสำหรับมื้อนี้เขาก็มีภาคีเครือข่ายมาร่วมเนาะมีรพสตอสมอบต แล้วก็ หัวหน้าคุ้มร้านค้านี่คือภาคีเครือข่ายของเฮา
ก็ขอสวัสดีนะครับภาคีเครือข่ายทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มาครบรอบเนาะเป็นทางคณะกรรมการนะครับสสสเดี๋ยวออกมาติดตามนะครับติดตามงานที่เฮาหรือโครงการนะครับโครงการนี้นะครับที่เฮาเฮ็ดไปลดละเลิกนะครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญนะครับสิ่งที่เฮาอบรมไปเมื่อนั้นผมเนี่ยมาเป็นวิทยากรให้นะครับจำได้อยู่เนาะ
จำได้
ว่าเฮ็ดกิจกรรมอย่างนี้ให้นึกถึงตอนนั้นนะครับแล้วก็นำเรียนทาง ฝ่ายติดตามเพิ่นนะครับเพิ่นมาประเมินผลว่า
ครับ ผมกับนายอัศวินโสเสมอครับ เป็นคณะกรรมการโครงการลดละเลิกการดื่มสุราในงานนี่แหละครับ แต่ว่าตำแหน่งในชุมชนก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ คือหน้าที่ผมรับผิดชอบโครงการนี้ก็ซอยหมู่เพิ่นตีป้าย แล้วก็แนะนำชาวบ้านให้บ่ให้ดื่มสุรายามมีการมีงานครับ ก็ บอกง่ายๆว่าประชาสัมพันธ์นี่เพิ่นฮู้นั่นแหละครับ พยายามศึกษาแล้วก็แนะนำว่าถ้าดื่ม เหล้าหรือว่า เล่นก่อนในงานนั้นมันบ่ดีครับมันเสื่อมเสีย ครับมันก็จะมีการลักเล็กขโมยน้อยแต่จะมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะดิฉันนางเทียมจันทร์จันทศร มีตำแหน่งเลขานุการ ของโครงการค่ะมีหน้าที่จดบันทึกข้อมูลและ จัดทำเอกสารการเงิน
ผมนายอำนวยสิงห์ค่ำครับ อ่า บัดจ้างไปซอยงานนี่ก็ไปติดป้ายครับ ติดป้ายแน่แล้วก็แจกสติ๊กเกอร์นะครับแนะนำเพิ่นนะครับ
ครับก็ผมนายวิทยาจันทศรกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกครับ ก็เราได้ช่วยกัน ทุกกลุ่มนะครับเวลา มีงานศพเราก็ไปขอความร่วมมือจากเจ้าภาพเขาก็ให้ความร่วมมือดีนะฮะ
แม่นั่งนวลจันทร์นิพอุจ้า เป็นประธานโรงเรียนไอ้กลุ่มลดละเลิกการดื่มเลยนะลูกแม่ก็มีหน้าที่ ตำแหน่งแม่ก็เป็นอสมนำนะลูกเวลาเป็นงานเป็นงานศพงานอย่างนี้แม่ก็สิได้ไปคัดกรองคัดหยังให้ที่บ้าน เออ หาบอกเวลาประชาสัมพันธ์เวลามี ไล่จากกันอันใดมาแม่ก็ไปประชาสัมพันธ์บอกหมู่บอกหยังนี่มา ในงานในประกาศประชุมเท่านี้นะ
ดิฉันนางนางของเจียมมาสพันธ์ อันว่ามีตำแหน่งเป็นกรรมการนะคะแต่ว่าก็ไปซอยงานบันทึกการค่ะกับไปติดป้ายแล้วก็แนะนำผู้เพิ่นที่มางานศพนั่นแหละค่ะ
มาเสียจ้า ทำงานตำแหน่ง ซอยสอดแนมค่ะว่า จ้าค่ะ
ไอพ่อนจันทาวค่ะเป็น เป็นยังก่อน เป็น standby ตำแหน่งก็เป็นรองประธานผู้ใดขาดเหลือหยังก็สิว่าแม่ลอยเอาหยังแน่จังสินะคะ
สวัสดีค่ะนางดารณีพรหมวงศ์ค่ะ อันเป็นกรรมการกับคอยซอยเพิ่นติดตั้งป้าย
ฉันนางวันที่โสเสมอค่ะ อยู่ในกลุ่มลดละเลิกของคนนี่ค่ะเป็น แม่บ้านทำอาหารค่ะแม่ครัว
เบญจวรรณสุวธรรมจ้าก็ได้เบิ่งดูแลซอยในการในงานว่าพวกที่ไปที่กินเหล้ากินหยังในห้องก็สอดส่องดูแลซอยกันค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวลิดาบุญนามาศทำหน้าที่คีย์ข้อมูลค่ะ
สวัสดีครับผมนายรัศมีบุตรีสมาชิกองค์การ บริหารส่วนตำบลหมู่หกครับ กับผมส่วนมากก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ จากส่วนราชการและก็ประชาชนให้ ให้เข้าถึงนะครับเรื่อง สุรา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
ดิฉันนางบุญสมเจริญรัตน์เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก เวลามีงานมีอะไรผู้ใหญ่เขาก็จะลงไลน์ให้ไปช่วยงานลดละเลิกก็ไปเป็นกลุ่ม ทำโน่นทำนี่ก็ ชวนเจ้าภาพมา ลดละเลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ช่วยทำงานทุกอย่างค่ะมีรายการก็ช่วยกันทุกอย่างค่ะ มีตำแหน่งเป็นเหรัญญิกค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายดุลอาจหารครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับผมเป็นประธาน คณะทำงานโครงการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในงานบุญงานประเพณีชุมชนหมู่ที่หกตำบลหนองไฮครับ สำหรับโครงการก็เริ่มมาระยะหนึ่ง เหตุผลในการเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านของผมเกิดอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ เมาแล้วขับครับ ขับรถล้มเสียชีวิตหนึ่งราย แล้วก็มี เปิดเครื่องเสียงเสียงดังครับตอนกลางคืนรบกวนครับสี่ห้าทุ่ม มีตลอดครับมีทะเลาะวิวาท ผมและก็คณะทำงานก็เลยได้ประชุมกันจะหาแนวทางแก้ไข ก็เลยพอดีมีโครงการลดละเลิกมาก็เข้าร่วมโครงการครับ สำหรับโครงการดำเนินโครงการมาก็ ในการปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีปัญหาอยู่บ้าง เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจว่าปกติการจัดงานบุญก็จะมีเหล้ามีเครื่องดื่ม พอดีทีมงานของเราก็ไปให้คำแนะนำ ให้คำแนะนำเจ้าภาพในการเข้าร่วมโครงการ มันก็จะประหยัดงบประมาณในการซื้อ เหล้า ซื้อเบียร์ แต่ก่อนจัดงานบุญจะหมดประมาณ ขั้นต่ำก็ สามสี่ หมื่น งานโครงการลดละเลิกก็มีงานที่เข้าร่วมโครงการก็มีงานศพสามงานครับผม แล้วก็มีงานบุญบวชอีกหนึ่งงาน สำหรับร้านค้าในหมู่บ้านมีร้านค้าอยู่สี่ร้านก็เข้าร่วมโครงการทุกร้านครับสำหรับงานศพสามงานก็ประหยัดไปประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับงานบวชงานเจ้าภาพเดี่ยวประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับค่าใช้จ่าย ลดลง จากการเข้าร่วมโครงการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ป้ายกฎกติกาครับกฎกติกาลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญงานประเพณีเนาะของบ้านหนองไฮหมู่ที่หกครับแต่มีข้อหนึ่งครับห้ามร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับในวันสำคัญต่างๆ เช่นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษาครับแต่ก็มีข้อที่สองครับห้ามร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลากำหนดครับคือช่วงที่หนึ่งครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับถึง สิบสี่นาฬิกาแล้วก็ช่วงที่สองครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับแล้วก็ข้อสามครับห้ามร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีครับหรือกับคนเมาครองสติบ่ได้ครับข้อที่สี่ครับห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญงานประเพณีในชุมชนครับข้อที่ห้าครับห้ามเจ้าภาพ จัดให้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับในงานศพงานบวชงานกฐินครับหรืองานบุญประเพณีในชุมชนครับข้อที่หกครับห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการที่สาธารณะครับข้อที่เจ็ดครับห้ามเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับอันนี้ก็คือกฎกติกาครับลดละเลิก ของชุมชนหนองไฮครับ พ่อซื้อหยังก่อนครับ
สุนทรครับ มันก็บ่มีความเอะอะนะโวยวาย
อืม
ผู้เขากินก็บ่ได้เมามันบ่มีผู้มากินมาเมา ของในเรือนในซานเราก็บ่ได้เสียหายหยัง
ประหยัดงบกันหลาย
ครับบ่อย่างขี้ร้ายก็หมื่นขึ้นอยู่ดอก แต่นี่บ่ได้เสียจักบาท มีแนวนี้ไปตลอดล่ะ เรือนหมู่พวกเพิ่นก็ได้ นี่คืองานพ่อใหญ่ ให้ปอนเหล้าปอนหยังนี่ล่ะ
สวัสดีครับชื่อชื่อจตุจตุพลอาหารครับชื่อร้านแม่งวนอาหารสดครับบ่ขายเครื่องดื่มและก็ยาสูบให้อายุให้เด็กน้อยต่ำกว่าอายุยี่สิบปีครับ ขายเป็นเวลา อ่าห้าโมงเช้าฮอดบ่ายสองแล้วก็ห้าโมงแลงฮอดเที่ยงคืนครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะว่าเขารณรงค์ในพื้นที่หมู่หกครับ ก็เลยปฏิบัติตามกฎเขาครับไปอยู่หน้าร้านครับ
ชุมชนเราก็ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าร้านค้าเพิ่นก็จำหน่ายเครื่องดื่มเป็นเวลา บัดนี้พวกกินเหล้ากินหยังก็บ่มี อุบัติเหตุก็ลดลง ทะเลาะวิวาทก็บ่มีค่ะ เพราะว่าร้านค้าเพิ่นก็ควบคุมเวลาจำหน่ายเวลาหยังช่วยเหลือเรา เราก็ดีใจที่เราได้มาดำเนินโครงการได้มีได้มามีส่วนร่วมในการ รณรงค์ ครั้งนี้ งานบุญงานประเพณีค่าใช้จ่าย ในเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็ลดลงหลาย เจ้าภาพประหยัดได้หลาย
ชุมชนคนสู้เหล้าบ้านหนองไฮหมู่หกเฮ้
อำนาจเจริญร่มเย็นเป็นแบบอย่าง เดินสายกลางตามทางพระศาสนา อยู่ด้วยรักสามัคคีมีเมตตา ฮีตของพานำชีวิตจิตผูกพัน เศรษฐกิจพอเพียงจำเรียงร้อย ปรัชญาถ้อยกษัตราพาสร้างสรรค์ อุดมด้วยพฤกษานานาพันธุ์ ดำรงมั่นธรรมะเกษตรตามเจตนา